มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมากปริญกับหวานใจคิมเบอร์รี่ ที่บ้านพักตากอากาศที่สร้างด้วยความรักของทั้งคู่นะคะ หมากปริญกับหวานใจคิมเบอร์รี่ ที่เขาใหญ่สวยงามแล้วก็น่าอยู่จริงๆค่ะ เรียกว่าดีทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งบ้านหลังงามที่เป็นสีขาวสวยหลังใหญ่ ตกแต่งแบบเรียบง่ายแล้วก็บรรยากาศอันร่มรื่นนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเรียกว่าแค่ดูยังสดชื่นไปด้วยจริงๆค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทั้งคู่ก็ไปพักผ่อนกันอยู่ที่นั่นนะคะ และล่าสุดค่ะหนุ่มหมากก็ได้โพสต์ภาพพาไปดูสวนแปลงสวนผักข้างบ้านนะคะ ที่ทั้งคู่ลงมือลงแรงช่วยกันปลูก แถมยังออกผลผลิตงดงามให้ชื่นชมกันแล้วค่ะ ผักสดน่าทานมากๆค่ะ ซึ่งหมากเองได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่าตกเย็น ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ ส่วนทางด้านคิมเบอรี่นะคะ ยังมาคอมเมนต์น่ารักน่ารักอีกว่า หอมขี้ไก่ชื่นใจ อีกหนึ่งความสุขเล็กๆ ที่บ้านเขาใหญ่กับบรรยากาศยามเย็นนะคะสำหรับหมากแล้วก็คิมเบอรี่ค่ะ ช่วยกันเก็บผัก ช่างเป็นภาพที่เรียบง่ายแต่ว่าน่ารักมากๆค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ